ตำบลบึงเนียมเป็นตำบลในจังหวัดขอนแก่นนะครับ อยู่ติดกับจังหวัดมหาสารคามนะครับ เป็นตำบลที่อยู่ติดเมืองนะครับ คนส่วนใหญ่นะครับประกอบอาชีพทางการเกษตรนะครับอ่านะครับ มีพื้นที่นะครับที่น่าสนใจก็คือเป็นพื้นที่ที่ติดกับลำน้ำพองนะครับ แล้วก็ปลูกผักนะครับอ่านะครับผลไม้นะครับขายให้แก่ชุมชนเมือง เราก็มามองตั้งแต่จุดเริ่มต้นนะครับว่ากรณีที่เขาปลูกอยู่เนี่ยเขาปลูกแบบไหนนะครับเขาปลูกในลักษณะของการปลูกแปลงใหญ่นะครับ แล้วก็ลักษณะการขายในลักษณะของการขายยกแปลงหรือยกเข่งนะครับ ดังนั้นเราก็เลยมามองว่าเราจะมาต่อยอดนะครับผลิตภัณฑ์ชุมชนเนี่ยที่มีอยู่แล้วเนี่ยนะครับให้แข็งขึ้นได้ยังไง นะครับ ก็เลยเป็นที่มาของโปรเจกต์นะครับในการทำนะครับก็คือ เราให้เด็กๆนะครับที่เราจ้างงานนะครับทั้งหมดอยู่ สิบแปด รายเนี่ยนะครับเก็บข้อมูลนะครับแล้วก็ได้คำตอบว่าตั้งแต่ตาสัญลักษณ์เองเนี่ยนะครับดังนั้นก็เริ่มต้นตั้งแต่การนะครับออกแบบนะครับตาสัญลักษณ์นะครับลายแปลงนะครับที่สนใจเข้าร่วมโครงการ นะครับแล้วก็มาแพคเกจจิ้งนะครับนะครับลักษณะถ้าคุณอยากขายในลักษณะที่นะครับ จำนวนน้อยลงราคาเพิ่มขึ้นนะครับก็เป็นที่มาของการพัฒนาตัวแพคเกจจิ้ง นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเรามามองว่านะครับถ้าเราสามารถทำในลักษณะของการท่องเที่ยวได้ นะครับเราก็เลยได้ train เด็กน้อยนะครับให้ทำทางด้านอินโฟกราฟิกนะครับดังนั้นเราก็จะได้แผนที่นะครับชุมชนนะครับในลักษณะของอินโฟกราฟิกนะครับที่ สามารถเข้าใจได้ง่ายนะครับเข้าถึงง่ายนะครับแล้วก็เรียนรู้ได้ง่ายนะครับเด็กๆก็ก็ดีครับพยายามทำหลากหลายอย่างนะครับตามที่เราออเดอร์งานให้ นะครับมีทั้งนะครับการทำ Facebook นะครับเพื่อแนะนำตัวสวนเองนะครับเข้าสู่ตลาดออนไลน์นะครับเขาก็พยายามทำ นะครับเราทำแอปพลิเคชันเพื่อการจัดการนะครับของตัวชุมชนเองนะครับ เราจัดการอยู่สามด้านนะครับที่ทำแอปพลิเคชันขึ้นมานะครับเพื่อให้ชุมชนได้ใช้เนี่ย นะครับด้านที่หนึ่งเราทำเรื่องตลาดออนไลน์ในชุมชน นะครับเราก็พยายามมองว่านะครับชุมชนเนี่ยนะครับถ้ามีผลผลิตนะครับขายใกล้สุดก็คือขายในชุมชนเทคโนโลยีมันมีอยู่ในมืออยู่ละตอนนี้นะครับดังนั้นถ้าสามารถขายได้เองนะครับอ่านะครับซื้อกันเองได้ก็จะเป็นช่องทางหนึ่งนะครับที่สามารถจัดการได้นะครับ
แอปพลิเคชันบึงเนียมค่ะ เราจะตอบโจทย์ เป็นช่องทางการขายของออนไลน์นะคะ เพื่อจะให้เกษตรกรมีช่องทางการขายออนไลน์มากเพิ่มอีกช่องทางหนึ่งค่ะ ก็ขอขอบคุณโครงการ ยู ทู ที นะคะ แล้วก็ขอบคุณมหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ คณะวิทยาศาสตร์ที่ ให้หนูมาเป็นส่วนหนึ่งของโครงการนี้ค่ะ
จากโครงการนี้จากผู้นำชุมชนค่ะ เอ่อก็คือทางมหาลัยประสานมาให้หาภาคประชาชนในพื้นที่ค่ะ เพื่อที่จะพาบัณฑิตจบใหม่และนักศึกษา ได้ลงพื้นที่ค่ะ ช่วยคือพาน้องๆนักศึกษาและบัณฑิตจบใหม่ลงพื้นที่แนะนำแปลงว่าแปลงนี้เขาปลูกอะไร แปลงนี้เขาปลูกอะไรค่ะ ในแต่ละฤดูจะมีการเปลี่ยนแปลงว่า สมมุติว่าฤดูหนาวปลูกกะหล่ำปี ฤดูฝนจะปลูก คะน้าต้นหอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ภูมิใจค่ะ คือได้มาช่วย จาก อย่างเช่นว่าพ่อแม่ยังไม่รู้เนาะว่าใช้สารเคมี สมมุติว่าเขาให้ใช้หนึ่งออน ก็เพิ่มไปสักสองออนอะไรอย่างเงี้ยก็ช่วยแนะนำได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็ความประทับใจของหนูก็คือ อ่าได้ ช่วยให้คนรู้จักสินค้าของตำบลบึงเนียมเพิ่มขึ้น แล้วก็ได้ขยายตลาดให้ อ่าชาวสวน แล้วก็ยกระดับราคาสินค้าของชาวสวนขึ้นมา ค่ะ
นอกจากการทำงานแล้วเราก็ยังได้ความรู้ตรงนี้เพิ่มขึ้นด้วยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าการมาทำงานตรงนี้มันได้ทั้งแบบได้เห็นชาวบ้านว่าค้าขายเป็นยังไง แล้วก็เขามีปัญหาตรงไหนประมาณนี้ค่ะ แล้วก็รู้สึกดีใจมากที่ที่ได้มาทำงานตรงนี้ค่ะ
สิ่งที่คาดหวังว่าพื้นที่เขาเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพนะครับ แต่ขาดการเติมเต็มครับก็หวังว่าโครงการ ยู ทู ที เนี่ยครับจะมาเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ อย่างน้อยเริ่มต้นกระบวนการ นะครับ ส่วนไปต่อยังไงเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนะครับ